เทศกาลเตรียมรับเสด็จ วันที่ 5 ธันวาคม พระเจ้าแท้ พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเรา ใน เช้าวันพ่อแห่งชาติ อยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 กล่าวว่า ในโบราณกาลพระเจ้าได้ตรัสด้วยวิธีต่างๆมากมายแก่บรรพบุรุษของเราทางพวกผู้เผยพระวจนะ แต่ในวาระสุดท้ายนี้ พระองค์ได้ทรงตรัสแก่เราทั้งหลายทางพระบุตร ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งให้เป็นผู้รับสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นมรดก พระองค์ได้ทรงสร้างกัลปจักรวาลโดยพระบุตร พระบุตรทรงเป็นแสงสะท้อนพระสิริของพระเจ้า และทรงมีสภาวะเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระองค์ และทรงผดุงโลกไว้ด้วยพระดำรัสอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ เมื่อพระองค์ได้ทรงชำระบาปแล้ว ก็ได้ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าเบื้องบน พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือเหล่าทูตสวรรค์มากนัก ด้วยว่าพระองค์ทรงพระนามที่ประเสริฐกว่าพระนามของทูตสวรรค์ ในเช้าวันนี้ในหัวข้อพระเจ้าแท้ ก็จะย้ำ ข้อพระธรรม อีกหนึ่งข้อนั่นก็คือข้อที่ 3 ซึ่งได้แสดงออกถึงความเป็นพระเจ้าแท้ของพระเยซู พระบุตรทรงเป็นแสงสว่างแห่งพระสิริของพระเจ้า ทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า ทรงค้ำจุนสิ่งทั้งปวงด้วยพระวจนะอันทรงฤทธานุภาพของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงชำระบาปทั้งหลายแล้ว ก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้าผู้สูงสุด พระธรรมฮีบรู ผู้เขียนได้มีจุดประสงค์เพื่อหนุนใจผู้เชื่อทั้งหลาย ที่กระจัดกระจาย ไปในที่ต่างๆเพราะเหตุของความการข่มเหง ผู้เขียน มีความตั้งใจที่จะให้ ผู้เชื่อเหล่านั้น พี่น้องในความเชื่อคริสเตียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสเตียนยิวซึ่งรู้จักกับพระบัญญัติของพระเจ้าเป็นอย่างดีแล้วนั้น ให้หันกลับมาหาพระเจ้าให้มีความเชื่อที่มั่นคงและเติบโต โดยที่รู้จัก กับองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็น พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระมหาปุโรหิตของพวกเขา พระธรรมฮีบรูได้บอกกับเราว่าวาระสุดท้ายนี้พระเจ้าได้ตรัสแก่เราทางพระเยซูคริสต์ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์เป็นแสงสะท้อนความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ทรงเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่ก่อน สร้างโลก และดำรงอยู่ในการทรงสร้าง ในอดีตพระเยซูสถิตอยู่กับพระเจ้าและทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ท่ามกลางเราทั้งหลาย ใน ตอนนี้ นะครับเราได้เห็นถึง ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่สำแดงผ่านทางพระเยซูคริสต์ ซึ่งพระองค์ได้ปรากฏมาเป็นมนุษย์ พระเยซูเป็นแสงสะท้อนแห่งพระสิริของพระเจ้า หมายความว่าแสงสว่างที่ส่องออกมาเป็นความยิ่งใหญ่ เป็น ฤทธานุภาพ ที่ไม่มี สิ่งใดเหมือนไม่มีแสงสว่างใดเทียบเท่า และไม่มีความมืดใดที่จะดับความสว่างนี้ได้ เมื่อใช้กับพระเยซูจึงหมายถึงเป็นแสงแห่งพระสิริของพระเจ้าที่ส่งมาท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลาย เป็นแสงแห่งความยิ่งใหญ่ ภาษากรีกนั้นใช้คำว่าด็อกซา เราได้พบความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ในตอนนี้อย่างน้อย7ประการ 1. พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้รับสรรพสิ่งเป็นมรดก พระองค์ทรงทำการไถ่ คือได้รับศักดิ์ศรีความเป็นทายาท คือการเป็นบุตรหัวปีของพระเจ้า พระองค์จึงได้รับมรดกแห่งแผ่นดินของพระเจ้า บุตรหัวปีเป็นผู้ที่มี ได้รับสิทธิ รับมรดกจัดการมรดกมีสิทธิในการปกครอง ต่อจาก บิดา ต่อจากหัวหน้าของครอบครัว พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นบุตรหัวปี ของพระเจ้า และพระองค์ ทรง ได้รับสิทธิอำนาจในการครอบครองโลก พระองค์ทรงปกครองชีวิตของเรา 2. พระเยซูทรงเป็นผู้ อยู่ในการทรงสร้าง จักรวาล พระองค์ ในฐานะพระบุตร ทรงเป็นหนึ่งในตรีเอกภาพ ซึ่งอยู่ ในการทรงสร้าง เราพบคำว่า เรา ในพระธรรมปฐมกาลเมื่อพระเจ้าทรงสร้าง พระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้าง เราในที่นี้หมายถึง พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงอยู่ร่วมกัน และทรงเป็นพระเจ้า และทรงสร้าง ตั้งแต่ นั้นมา ยอห์นได้กล่าวว่า ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ถูกสร้างนอกเหนือพระบุตร ทำให้เราเห็นว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ทรงอยู่ตั้งแต่ การสร้างจักรวาล 3. พระเยซูทรงเป็นแสงสะท้อนแห่งพระสิริของพระเจ้า แสงสะท้อนนี้ไม่สามารถออกจากหน้าที่ เพื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและเป็นพระบุตร เพื่อแสดงว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและเป็นพระบุตร แสงแห่งความยิ่งใหญ่ ไม่สามารถถูกลดทอน ออกจากพระสิริ ออกจากชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ เปโตร ยอห์น และยากอบ ได้เห็นถึงการ สำแดงถึงความยิ่งใหญ่นี้ เมื่อพระเยซูคริสต์ทรง จำแลงพระกายของพระองค์ เขาเหล่านั้นจึง ได้ยอมรับ ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรง พระชนม์อยู่ทรงยิ่งใหญ่แท้จริง 4. พระเยซูเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระเจ้า การทรงสำแดงพระเจ้าของพระองค์ ก็ได้ เริ่มตั้งแต่ต้นตั้งแต่การสร้างโลกและการเสด็จมา บังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์ พิมพ์เดียวกันนั่นหมายความว่าเป็นเหมือนบล็อกเป็นเหมือนตราประทับ เมื่อบล็อกนั้นถูกประทับลงสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะเป็น พิมพ์เดียวกันเป็นเหมือน ของแท้ทุกประการในฐานะที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตร ทรงเป็นมนุษย์นั้นพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน และ ตราประทับหรือว่าพิมพ์ประทับนี้ มีสิทธิอำนาจทุกอย่าง และทำให้เป้าหมาย ของวัตถุประสงค์นั้นสำเร็จ คล้ายกับตราประทับไปรษณีย์ ที่เมื่อประทับแล้ว พัสดุนั้นจะต้องส่งไปถึงปลายทางจนสำเร็จ 5. พระเยซูทรงผดุงโลก พระองค์ทรงเป็นพลังที่ยึดเหนี่ยวทุกสิ่งที่ทรงสร้างไว้ และทุกสิ่ง จะทำรงอยู่ได้โดยพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นผู้พิทักษ์รักษา เป็นผู้ ดูแลทนุถนอมโลก ตาม สิทธิอำนาจซึ่งพระบิดาได้ทรงประทานให้ 6. พระเยซูทรง ชำระบาปโดยการสิ้นพระชนม์ เพื่อไถ่บาปบนไม้กางเขน เราเห็นถึงพระราชกิจที่สำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ของการเสด็จมาบังเกิดแล้ว คริสต์มาสจึงมีความหมายอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงแค่การเกิดเท่านั้น แต่เป็นการเริ่มต้นของการไถ่ ในวาระสุดท้ายที่จะมาถึง 7. พระเยซูประทับเบื้องขวา พระหัตถ์ของพระเจ้าในสวรรค์ ทั้ง7อย่างนี้ได้สำแดงออกถึง ความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้า การ สำแดงของพระเจ้าผ่านทางพระเยซู เป็นการยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าแท้ นอกจากนี้เรายัง พบอีกว่าพระเยซูทรงเป็นใหญ่กว่าพวก ผู้เผยพระวจนะ ไม่ว่าจะเป็นโมเสส เอลียา พระองค์ทรงเป็นใหญ่กว่าทูตสวรรค์ เพราะว่าพระนามของพระองค์นั้นแปลว่าพระผู้ช่วยให้รอด ทูตสวรรค์เป็นเพียงผู้สื่อสาร เป็นผู้อารักขา เป็นผู้ที่มีหน้าที่ทำการสรรเสริญพระเจ้าเท่านั้น และ พระเยซูทรงเป็นบุตรหัวปีที่เข้ามาในโลก เมื่อพระองค์ทรงทำการไถ่มนุษย์ทั้งหลายแล้ว ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ เขาก็ได้รับสิทธิ ในการเป็นพี่น้อง ร่วมกันกับองค์พระเยซูคริสต์ นั่นก็คือว่าเขาก็ได้เป็นบุตรของพระเจ้าด้วย และเขาจะได้สัมผัสถึง ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าแท้ ขอพระเจ้าอวยพระพร